โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน สวัสดีค่ะ
ครับผม
ไปพิษณุโลกค่ะ
ครับ
2 ทุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 21 บาทครับ
เท่าไหร่นะคะ
21 บาทครับ
เดี๋ยวเอา1 บาทให้ค่ะ
ครับผม
21 บาท
ครับ 80ครับผมขอบคุณครับ ปกติเวลาเราไปแลกพวกตังค์ก่อนเราไปแลกที่ไหน
ไม่เป็นไร อุตรดิตถ์ เขาเรียกอะไรสถานีศิลาอาสน์พิษณุโลกค่าโดยสาร 21 บาทรอบ2 ทุ่ม ถึงประมาณ4 ทุ่มทุกคน อาจจะเลทนิดนึงประมาณ4 ทุ่ม 10 4 ทุ่ม 20ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอรถกัน สถานีต่อไป พิษณุโลก บายบายอุตรดิตถ์ เดินทางต่อแล้วนะทุกคน ต่อไปก็จะไป พิษณุโลกอุ๊ยเขามีงานอะไรไม่รู้ งานอะไรไม่รู้
โปรดนำสัมภาระของท่าน
ถึงพิษณุโลกแล้ว
คืนสู่ที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ไป ถึงแล้ว <laughs> แต่ว่า ใครจะมารับ ตอนนี้ถึงที่สถานีพิษณุโลกแล้ว ก็ นั่นแหละ ระหว่างนี้ก็รอให้พี่มารับ แล้วเรากะว่าจะ อยู่ที่พิษณุโลก หลายวันหน่อย อาจจะเดือน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ก็ถึงพิษณุโลกแล้วนะ ไป ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พิษณุโลกแล้ว แล้วก็เรากะว่าจะ พักแล้วก็ทำงานที่พิษณุโลก สักประมาณ 1 เดือน หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้อยู่บ้านพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน แต่ก่อนเราเคยทำงานด้วยกันที่ร้อยเอ็ด นั่นแหละ ก็หนึ่งก็คือมีที่พัก for free <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็แค่ไปหางาน มาดูกันว่าเราจะได้ทำงานอะไรที่พิษณุโลก แล้วก็ จะมีงานให้เราทำไหม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไป เริ่มต้นด้วยการเดินหางาน <laughs> ก็คือจะเดินไปเรื่อยๆแหละ ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไร แต่ว่าหลักๆก็คือวันนี้จะไปตลาด แล้วก็จะไปซื้อของมาทำกับข้าว เพราะอยากทำกับข้าวมาก ไม่ได้ทำกับข้าวนานแล้ว โอเค ก็ เอาเป็นว่า หยุดที่พิษณุโลก1 เดือนละกัน โอเค ไป บ่าย 3ที่ถนนพิษณุโลก โอ้โห ตลาด เอ้ย แดดร้อนไม่ไหว ตลาดก็ประมาณ2 กิโล มาดูกันว่าเราจะเกียมไหมทุกคน เดี๋ยว เราจะแวะ ร้าน น้ำข้างทางเพราะว่าอยากกิน แวะสักหน่อย แวะสักหน่อย โอเค เดี๋ยวต้องระวังรถแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่ถึงไหนหรอกแต่ว่าแวะก่อน อยากกินเฉาก๊วย อ๋อ นึกว่าแก อยากกินเฉาก๊วย ตลาดสดที่ เดี๋ยวนะคะ หนูจำชื่อไม่ได้ <laughs> ตลาดสด อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันป้ายเหลืองๆอะค่ะ ชื่ออะไรนะหนูจำไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ก่อนถึงไฟแดงแยกบ้านโป่ง
เดี๋ยวไว้กินเฉาก๊วยก่อน เท่าไหร่คะ ก็คือเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็กะว่าจะเดินไปที่ตลาดแล้วก็ ไปซื้อของมาทำกับข้าวตอนเย็นวันนี้ให้พี่กุ้งกินแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับมาไหวไหม ไม่แน่อาจจะให้พี่กุ้งไปรับ ความส้มซ่าม อ๋อไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไปแล้ว
นี่น่ารักค่ะ
โอเค ตอนนี้มาถึงตลาดแล้วทุกคน ระหว่างที่เดินมาก็แบบว่า หางานดูงานมาด้วย ระหว่างที่เดินมาตลาดนี่นะ ก็เห็นมี2งานที่น่าสนใจ ก็นั่นแหละ เราอาจจะเข้าไปถามพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้เราแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย ก็อาจจะไป สมัครพรุ่งนี้ อีกที่หนึ่งอ่ะ เป็นร้านที่ใกล้บ้านเลย ใกล้ที่ที่เราพักเลย ก็ดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของที่ตลาดสด เทศบาล5บ้านคลอง โอเค เดี๋ยว เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ที่เราต้องการนี่คือผัก ต่างๆ นี่สวยด้วย ผักมันละ10 บาท นี่อาจจะเป็นสถานีต่อไปพิจิตรแล้วก็นครสวรรค์ ตอนนี้คือแบบว่าเดินมาซื้อของที่ตลาดใช่ไหม แล้วก็เดินกลับไปที่บ้าน ก็คือเดินดูเมืองเรื่อยๆแหละ แล้วก็ มองหางานไป โอเค ไปต่อ นี่ก็คือการเดินมาราธอน บวกกับข้าวของที่พะรุงพะรัง ฉันขยันเดินมากเลย <laughs> โอเค เราเดินใกล้จะถึงแล้ว ระหว่างแบบว่าทางเดินสองข้างทางก็จะมี พวกอาหารขาย ตลอดสองข้างทางเลย จริงๆ ที่เราอยู่ก็ใกล้แบบแหล่งของกินนะ ตลาดที่เดินไปก็ประมาณ2กิโล นี่อาหารข้างทาง โอเค ไปเจอกันที่บ้านเลย ก็ขอพักที่พิษณุโลกก่อน เดี๋ยวก็จะไปสมัครงาน เมื่อกี้เดินผ่านมามีร้านที่เขารับสมัครพนักงาน แล้วพรุ่งนี้เราจะไปสมัครงานกัน โอเค ไปละ